ต่างจากดาราคนอื่น ขอแค่แปลงผัก ฝูงวัว บ้านสามจังหวัด น้ำผึ้ง ณัฐริกา ประหยัด สิบสอง ปีไร้แพลนแต่งหอบอยู่ริมเขา นอกจากเป็นนักแสดงฝีมือดีของวงการแล้ว น้ำผึ้ง ณัฐริกาตัวจริง เป็นสาวที่น่ารัก รักสัตว์สุดๆ อีกหนึ่งหน้าที่ขึ้นชื่อในเรื่องของคนรักสัตว์โลก เอามาฝากการรักสัตว์ของเธอนั้นไม่ใช่การเลี้ยงสัตว์แบบธรรมดา นอกจากจำพวกน้องหมาน้องแมวบอกเลยคำเดียวเบสิกมากสำหรับเธอ เพราะสาวน้ำผึ้งเธอ advance ขึ้นไปอีกไปดูกันว่า เธอเลี้ยงสัตว์อะไรกันบ้างรู้แล้วจะต้องอึ้งทึ่ง ปัจจุบันนี้เธอจึงเป็นเจ้าของไร่สวนปลูกผักต้นไม้พืชพันธุ์หลายชนิดอยู่ถึงสามแห่ง ในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตรัง และในกรุงเทพ พื้นที่ในบริเวณบ้านย่านลาดพร้าวที่เธอพลิกฟื้นให้เป็นพื้นที่เกษตรในเมือง โดยเธอเรียกชื่อสวนของเธอทุกแห่งว่า Garden of Peace สวนแห่งสันติภาพ ที่มีพื้นที่อย่างมากมาย เธอเป็นคนที่รักธรรมชาติ จึงมักซื้อพื้นที่ที่ธรรมชาติไว้พักผ่อน และทำไร่ทำสวนบรรยากาศดีมากน่าอยู่จนอยากหนีจากเมืองกรุง ไปอยู่ต่างจังหวัดเลยทีเดียวค่ะ หลักๆที่ปลูกคือมะรุมเป็นส่วนใหญ่ มะกอกน้ำบ้าง กล้วยหอมทอง ผักเหือด คือตอนแรกก็ปลูกกระเทียม แต่ควายก็ลงไปนอนกินจนเป็นสปาวัว เลยไม่ได้ปลูกแล้ว มีวัวสองตัว มะเฟืองกับมะพร้าวสองตัวนี้ เป็นวัวแม่กับบุตรไปซื้อมาจากตลาดซื้อจำหน่ายควายเลย ตอนแรกมีสามตัว ชื่อมะนาว ไม่เสียดายหรอ หลายคนเข้าวงการก็อยากเป็นเหมือนน้ำผึ้ง ทิ้งวงการตอนดังด้วย ต้องไปตอนดังสิ เดี๋ยวไปตอนดับเขาหาว่าหนี ตอนนั้นไม่ได้ทิ้งนะ เราเข้าวงการตั้งแต่อายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด เราโตมาในวงการมันมีแต่เรื่องของตัวเอง เหมือนสมองเราไม่ได้เติบโต แต่ถ้าเราได้ออกไปเจอรถ เจอคนขับรถสองแถว เราก็จะได้รู้ว่าเขามีปัญหา หนึ่งถึงสี่ ปัญหา ที่เราเจอมันไม่ใช่ปัญหา แต่เราทำงานในวงการมาเป็นสิบปีแล้ว เรารู้สึกอิ่ม เราได้ไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว ทุกคนยอมรับเราแล้ว เราอยากรู้ว่าอะไรมันเป็นจุดต่อไป อะไรคือที่สุดของคน ครบ ยี่สิบ ปี เขาเป็นคนน่ารัก เป็นคนใจดี เขารักสัตว์จนเรายอมแพ้ใจ เช่นเราไปซื้อปลาการพี่เป้ ก็ยกปลาขึ้น เราก็ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้คะ เขาบอกว่าเดี๋ยวปลามันเวียนหัว คนแบบนี้เราจะไม่ปล่อยให้หลุดมือค่ะ เขาดูแลน้ำผึ้งดีขนาดไหน เขาดูแลทำอาหารให้ทาน ส่วนเรามีหน้าที่กินอาหารให้หมดค่ะ ต้องกินอาหารเช้าด้วยกัน เขาละเอียดอ่อน เขารู้จักความรัก เรารู้จักแต่รักตัวเอง เราไม่เคยแคร์ใคร อยากเดินห้าง เราบอกจอดให้เราเดินก่อน เขาบอกว่าไม่ได้ต้องเดินพร้อมกัน ต้องเดินพร้อมกันจับมือกัน เราก็ว้าว นี่หรอที่เรียกว่าความรัก ทำไมถึงยังไม่แต่งงาน ยี่สิบ ปีใช่ขนาดนี้ จริงๆผู้ใหญ่รับรู้แล้ว ผ่านขั้นผู้ใหญ่รับรู้ว่าอยู่ด้วยกัน ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็อนุญาตยินดี เราก็เลยรู้สึกว่าสเต็ปนี้มันผ่านไปแล้ว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ